สวัสดีครับ อยู่กับคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิเช่นเคยครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราทำการเพาะเห็ดมา ก็เข้าสู่วันที่ 6 ของการเก็บผลผลิตครับ โรงเรือนนี้ผมได้ทำการเก็บเห็ดออกไปแล้วอยู่ที่ 13 กิโลนะครับ แล้วก็เพิ่งได้มาถ่ายวิดีโอให้ชม ก็ชุดนี้จะเป็นเห็ดที่จะได้เก็บในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ เป็นกากล้างบวกแป้งนะ ก็สิ่งที่เจอนะครับในรอบนี้ก็คือสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนก็คือในลักษณะซึ่งตามปกติแล้วจะเป็นหน้าฝนนะครับ ควรจะมีฝนตก แต่ทีนี้เกิดจากการคำนวณวันที่ผิดพลาดเองนะครับ แล้วก็สภาพอากาศทำให้เจอสภาวะเขาเรียกว่าถ้าใครดูข่าวเนาะเขาเรียกว่าช่วงเวลากลางวันยาวนานกว่ากลางคืนนะครับ แล้วก็มีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อน 40 องศาอย่างต่อเนื่องประมาณ 5 วัน บวกกับกากล้างซึ่งผมใช้ไปถึง 8 ตันนะครับ มีกากแป้งเพียง 2 ตันเท่านั้นทำให้เกิดความร้อนในชั้นเพาะค่อนข้างสูงและยาวนานนะครับทำให้เห็ดนะครับ กินระยะเวลายาวนานมากในการที่จะออกดอกได้นะครับ ก็อยู่ประมาณ 7-8 วันเลยทีเดียวนะครับ 7-8 วัน ชุดนี้ก็ออกมานะครับ ออกมาแล้วก็ได้เก็บเห็ดนะครับ ได้เก็บเห็ดวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 6 นะครับ ได้ไป13 โรงเรือนจริงๆแล้ว 2 โรงเรือนผมก็เก็บมาเยอะแล้วนะครับ เพิ่งได้มีโอกาสมาถ่ายให้ดูนะครับ เพราะวิ่งแก้ปัญหาอยู่ อันนี้ก็คือเห็ดจะค่อยๆออกนะครับ จะออกไม่พรึบทีเดียวเหมือนกากดินนะครับ เห็ดเขาจะออกโรงหนึ่งก็จะออกวันละประมาณ10 โล 20 โล 30 โลนะครับ แล้วแต่ลักษณะดอกดอกก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้โรงที่1นะครับ ก็เก็บไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเห็ดทยอยออกดอกเล็กๆก็มาเหมือนเดิมนะครับ มาบนชั้นก็ค่อนข้างเยอะความร้อนของวัสดุผ่านมานานก็ยังมีความร้อนค่อนข้างสูงอยู่ สังเกตจากดอกเห็ดที่มีการแตกอยู่บ้างนะครับนี่ดอกเห็ดก็ยังมาอยู่นะครับ แบบนี้เห็ดก็ค่อยๆโตนะครับ ไม่โตไว ดอกแน่นเนื้อหนานะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เหมือนจะไม่ได้เห็ดแต่มีน้ำหนักดีปริมาณเห็ดเหมือนจะไม่เยอะแต่ได้น้ำหนักมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะทยอยออกนี่ลักษณะเห็นไหมครับร่องรอยของการเก็บออกไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันขาวๆนี่ก็เป็นเห็ดที่กำลังติดมาใหม่นะครับก็มียุบบ้างฝ่อบ้างเป็นเรื่องธรรมดาในส่วนดอกไหนที่เขาสมบูรณ์เขาก็จะเกิดขึ้นมาโตขึ้นมานะครับถ้าช่วงไหนที่ สภาพชั้นเพาะแห้งผมก็จะโชยๆน้ำให้เขาตอนเย็นสักหน่อยนะครับเพื่อเลี้ยงความชื้นหน้าชั้นเพาะนะเดี๋ยวมีอีกโรงหนึ่งนะครับจะพาไปดูที่ ได้อบโรงเรือนใหม่นะครับโรงนี้ก็ได้อบใหม่และหว่านใหม่เหมือนกันโรงที่3นะครับกินเวลายาวนานกว่า13วันนะครับโรงนี้ก็ได้อบและหว่านเชื้อใหม่เพราะว่ากระตุ้นให้เห็ดออกเพราะว่าความร้อนชั้นเพาะค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นโรงเรือนขนาด 5x9 ค่อนข้างใหญ่กว่า ทุกโรงเรือนของผมนะครับ ก็ต้องมาเจาะรูอากาศด้านข้างเพิ่มนะครับแล้วก็ ดูแลกันใหม่นะครับเพราะว่าความร้อนสูงอันนี้ก็เนี่ยครับ13วันนะครับเห็ดเพิ่งจะติดเม็ดมานะครับความชื้นชั้นเพาะค่อนข้างสูงครั้งแรกก็ว่าจะเปิดทิ้งแล้วนะครับแต่ผมก็เลยปิดโรงเรือนไว้ควบคุมความชื้นดูนะครับเพราะสังเกตว่าในโรงเรือนมีความร้อนอยู่แล้วก็วัสดุเพาะแค่ชื้นมากเกินไปนะครับก็เลยทำการระบายอากาศตอนกลางวันรูด้านข้างตอนกลางคืนก็ปิดเพื่อรักษา อุณหภูมินะครับตอนเช้าก็เปิดรูด้านข้างรูจั่ว ให้เกิดการระบายอากาศเพื่อระบายความชื้นบนชั้นเพาะออกไปนะครับผลปรากฏว่าวันนี้ก็ติดเม็ดมาหนาตาเหมือนกันนะครับ จากครั้งแรกว่าเห็ดโรงนี้อาจจะไม่ได้ก็กลายเป็นว่าวันนี้เห็ดติดเม็ดดีนะครับ เพราะฉะนั้นการเพาะเห็ดนะครับต้องคอยสังเกตแล้วก็คอยแก้ปัญหาอย่างทันท่วงทีนะครับ ทุกอย่างนะครับเราต้องทำให้แมทกันไม่ว่าสภาพ วัสดุนะครับการดูแลเชื้อเห็ดหรือสภาพอากาศบางทีก็ต้องใจเย็นเป็น10กว่าวันเห็ดค่อยติดเม็ดก็มีนะครับโอเคคลิปนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังสำหรับปัญหาที่ผมเจอในรอบนี้นะครับก็มีปัญหาทุกรอบนะครับก็แก้ไขกันไปตามสภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากท่านผู้ชมผู้ฟังไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวโรงที่3เห็ดโตเห็ดใหญ่จะมาถ่ายให้ดูอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิด้วยนะครับสวัสดีครับ